นักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และสหมงคลเทเลวิชั่นเสนอ
รอบๆตัวเรานั้นมีอะไรมากมายเหลือเกินจะนับกันก็กลัวจะเวียนหัว ก็มีเรื่องราวต้องมากมายให้เราได้งงอยู่รอบตัวอย่ามัวมัวสงสัยกันอยู่เลยนี่ไงคู่หูทดลองวิทยาศาสตร์สองคู่สีที่ทดลองทุกๆอย่างนี่แหละคู่หูทดลองวิทยาศาสตร์สิ่งไหนที่อยากรู้ เราจะทดลองดูให้เข้าใจ
สวัสดีครับเพื่อนๆสงสัยใช่ไหมครับว่าวันนี้เนี่ยแพทถือเค้กมาทำไม เฉลยก็ได้ครับวันนี้เป็นวันเกิดของพี่โยกเย่ครับคุณแม่ของแพทเนี่ยก็เลยทำเค้กมาฝากพี่โยกเย่ครับนี่เดี๋ยวเราเข้าไปเซอร์ไพรส์พี่โยกเย่กันเลยนะครับ ขอเข้าบ้านนะครับ
วันนี้คู่หูทดลองวิทย์พี่โยกเยกและน้องแพทริกจะมาทำการทดลองสนุกๆกับวิทยาศาสตร์ในวันเกิดทำอย่างไรสีเทียนที่สั้นแบบนี้จึงคืนชีพได้เขียนจดหมายด้วยหมึกวิเศษแล้วกรวยกรอกน้ำเกี่ยวอะไรกันล่ะนี่หาคำตอบได้ในคู่หูทดลองวิทย์
โอ้โห ต้นไม้สดสดสวยสดใสแหมวันนี้บรรยากาศดีด้วย ตัดกิ่งกันหน่อยดีกว่าไหมครับมาเลย รดน้ำต้นไม้ด้วยวันนี้
เดี๋ยวเราเข้าไปเซอร์ไพรส์พี่โยกเยกกันเลยนะครับ
โอ้ยติดติด สดสวยสดใส
สุขสันต์วันเกิดครับพี่โยกเยก
โอ้ย โอ้โห ตกใจเลยน้องแพทริก โอ้ยแต่เค้กสวยมากเลยครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับแหม
ครับผมเค้กอันนี้เนี่ยคุณแม่ของแพทเนี่ยทำเองเลยนะครับ และขอคุยหน่อยว่าเค้กที่คุณแม่มาทำเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกเลย
โอ้โหจริงเหรอครับ
จริงๆครับ
งั้นพี่ขอทานเลยแล้วกันนะครับ
เฮ้ยอย่าพึ่งสิครับต้องอธิษฐานก่อน
อ๋อได้ครับ อืมวันเกิดวันนี้นะครับขอให้พี่โยเย่นะครับหน้าตาดีเหมือนพี่เบิร์ด หล่อหล่อแก่แค่ไหนก็หล่อเหมือนพี่เบิร์ดนะครับหรือหล่อเหมือนพี่แท่งก็ได้เป็นพี่มอสก็ดีหรือว่าเป็น
โอ้โอ้พอแล้วครับเยอะเยอะมากเลยเนี่ย หลอกของแพทก็พอแล้วครับ
โอเคครับได้เลยครับหล่อเหมือนแพทครับสาธุ
เป่าเลยครับ
หนึ่งสองสาม อ้าว เดี๋ยวขออีกทีนะครับ เย้ อ้าว
มันไม่ดับอ่ะ
ขออีกทีขออีกทีแรงพี่เยอะ อ้าว
โอ้โห
น้องแพทเอาเทียนที่เป่าไม่ดับมาแกล้งพี่นี่ครับ โอ้โหพี่ก็เป่าซะเหนื่อยเลยครับอย่างเงี้ย
แต่พี่โยเยกเชื่อไหมครับว่าเป็นเทียนธรรมดาเนี่ยพี่โยเยกอ่ะก็สามารถที่จะเป่าไม่ดับได้เหมือนกัน
จริงเหรอครับ
พี่โยเยกพอจะมีกลวยกรอกน้ำไหมครับ
กรวยกรอกน้ำใช่ไหมครับ มีครับ
อุ้ย
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ตัดให้
การทดลองเป่ายังไงก็ไม่ดับ
มาแล้วครับน้องแพทนี่นี่คือกรวยกรอกน้ำที่น้องแพทอยากได้ครับ
อืม เอออย่างแรกเดี๋ยวรบกวนพี่โยกเยกจุดไฟให้หน่อยครับ
อ๋อได้ครับแน่น้องแพทนี่เก่งนะครับฉลาดมากเลยอะไรที่มีไฟมาเกี่ยวข้องเนี่ยควรจะให้ผู้ใหญ่หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยคอยดูแลให้ดีมากเลยครับ แม่เรียบร้อยแล้วครับเฮ้ยแล้วพี่จะรู้ได้ไงครับว่าเทียนเนี้ยเป็นเทียนที่เป่าระดับครับน้องแพทริก
งั้นพี่โยเยกก็ลองเป่าดูสิครับ
อ๋อ รู้ใจพี่จริงๆนะครับน้องแพทริกที่เป่าเลยนะครับ หนึ่งสองสาม
เรียบร้อย
อ่าเป็นเทียนที่เป่าระดับจริงด้วย <laughs> พี่ขอจุดใหม่ก่อนนะแหมการจุดไฟต้องให้ผู้ใหญ่จุดทุกครั้งนะครับน้องแพทริก
อ่ะแล้วเริ่มวิธีทำมาเลยนะครับขั้นแรกนะครับ ถือกรวยในระดับเดียวกับเทียนครับให้ห่างประมาณหนึ่งฟุต
อ๋อระดับนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ห่างฟุตหนึ่งประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับแล้วพี่โยกเยกเนี่ยก็เป่าลมผ่านทางด้านแคบครับ
ออกผ่านทางด้านนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วให้ด้านกว้างเนี่ยขนานกับเทียนครับ
โอเคครับ <coughs> เป่างี้ใช่ไหมครับ
อุ้ยโยกเยกลำบากไปไหมครับเนี่ย
โยเยกตัวสูงไงครับนี่แกล้งเล่นพี่ลงมาข้างล่างนะครับ <coughs> อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็เป่าใช่ไหมครับ
อย่าพึ่งครับหนึ่งสองสาม เหนื่อยไหมครับเนี่ย
โอ้เป่าจนเหนื่อยเลยครับเหนื่อยไม่ดับเลยครับน้องแพทริกไม่ดับจริงด้วยอ่ะ
บอกแล้วยังไงก็ไม่ดับ
เอ๊ะทำไมนะคนที่มีแรงเป่าเยอะอย่างคุณโยเย่ถึงเป่ายังไงเปลวเทียนก็ไม่ดับนั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อเราเป่าลมด้านแคบของกรวยลมจะพุ่งออกไปและกระจายไปตามปากขอบของกรวยแรงดันของลมไม่แรงพอจึงทำให้เทียนไม่ดับ
แต่พี่โยเย่ครับ
ครับ
แพทเนี่ยสงสัยว่าเมื่อกี้พี่โยเย่เนี่ยเป่าด้านแคบแล้วใช่ไหมครับ
นะครับ
แต่แพทสงสัยว่าถ้าเราเป่าด้านกว้างล่ะครับและด้านแคบเนี่ยเล็งให้ตรงกับเทียนล่ะครับ
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าถ้าอยากรู้เนี่ยต้องลองครับ
ได้เลยต้องขนานกันใช่ไหมครับ
อ่า เดี๋ยวนะ ลองกันนะ
โอเคครับ
หนึ่งสองสาม
ถ้าเกิดเราเป่าลมจากด้านกว้างของกรวยกรอกน้ำเทียนจะดับหรือไม่อยากรู้ติดตามช่วงหน้าครับ
สนุกคิดวิทย์ในบ้าน
พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของแตงกวาเพื่อนสนิทของแอนนาเอาละวันนี้น้องแอนนาตั้งใจทำการ์ดวันเกิดให้กับน้องแตงกวาด้วยตัวเองเลยอุปกรณ์ก็มีกระดาษดินสอและสีเทียนเริ่มต้นด้วยการวาดรูปดอกไม้แสนสวยที่แตงกวาชอบลงไป
สวยไหมคะ
ขั้นตอนสำคัญนั่นก็คือระบายสีเอาสีที่แตงกวาชอบอ้าวทำไมสีเทียนเหลือสั้นกุดแบบนี้สั้นแบบนี้ก็จับไม่ถนัดจะทำยังไงดีเรื่องแค่นี้ไม่มีปัญหาคุณแม่จะคืนชีพต่อสีเทียนที่สั้นให้ยาวด้วยเทียนแบบนี้เทียนจะช่วยคืนชีพให้สีเทียนได้อย่างไรกันนะถ้าอยากรู้รอติดตามชมครับ คู่หูทดลองวิทย์ คู่หูทดลองวิทย์ หลังจากที่คู่หูทดลองวิทย์ได้ทำการทดลองเป่ายังไงก็ไม่ดับกันไปแล้วแต่อยู่ๆน้องแพทริกก็อยากทดลองว่าถ้าเป่าลมจากด้านกว้างของกรวยกรอกน้ำเทียนจะดับหรือไม่ถ้าอยากรู้ก็ติดตามชมกันได้เลย
แต่พี่โยเย่ครับ
ครับ
แพทเนี่ยสงสัยว่าเมื่อกี้พี่โยเย่เนี่ยเป่าด้านแคบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่แพทสงสัยว่าถ้าเราเป่าด้านกว้างล่ะครับและด้านแคบเนี่ยเล็งให้ตรงกับเทียนล่ะครับ
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าถ้าอยากรู้เนี่ยต้องลองครับ
ได้เลยต้องขนานกันใช่ไหมครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มก่อนนะ
โอเคครับ
หนึ่งสองสาม หุย
อืม
ดับด้วยออกมาเลยครับออกมาเลยครับ
โอเคครับ
หนึ่งสองสาม
ต้องเล็งให้แม่นๆนะครับลมโดนเปลวเทียนแน่นอนสาเหตุที่น้องแพทริกสามารถเป่าเทียนดับได้โดยง่ายนั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อเราเป่าด้านกว้างของทางปากกรวยลมจะพุ่งออกไปตามรูด้านแคบของกรวยทำให้เกิดแรงดันของลมมากขึ้นไปโดนเปลวเทียนทำให้ดับได้นั่นเอง
โอ้ยเป่าเทียนดับหมดแล้วคราวนี้ได้ทานเค้กกันสักทีตัดเลยนะครับ
อืมครับ
น้องแพทริกอะไรอีกล่ะครับ
พี่โยเย่ครับเค้กชิ้นเนี้ยอร่อยอย่างเงี้ยก็ต้องกินยากๆหน่อยสิครับ
โอ้ยยังไงครับ
แพทเนี่ยขอทดลองอะไรอีกสักอย่างได้ไหมครับ
อะไรครับ
เดี๋ยวพี่โยเย่ช่วยจุดเทียนให้แพทก่อนนะครับ
จุดเดียวเหรอ โอ้โหเพิ่งเป่าดับไปเมื่อกี้จุดเดียว
พี่โยเย่อะตัวใหญ่ ปอดก็ต้องใหญ่ลมก็ต้องเยอะเรามาลองเป่าเทียนเนี่ยไกลๆดูดีไหมครับ
โอ้โหน้องแพทอย่ามาท้าพี่นะครับ ถ้าเกิดพี่เป่าดับเนี่ยพี่ทานเลยนะครับ
ได้เลยแพทให้น้องก้อนเลยอ่ะ
จริงนะ
อืม
โอเคอยากได้ไกลแค่ไหนมา ขนาดนี้พอไหมครับ
ไม่พอครับ
ขนาดนี้นะครับ
ไม่พอครับ
งั้นพี่ถอยอีกเมตรนึงเอาไหมครับ
เอาครับ
จริงเหรอ พี่พูดประชดนะเนี่ย
จริงเหรอ
ฮะ ขนาดนี้นะครับ
โอเคแล้วครับ
มาน้องแพทนำมาเลยครับ
หนึ่ง สองสาม
พี่ลืมเรียกพลังครับ เรียกพลังลมปานมาจากประเทศจีนเกาหลีฮ่องกงอเมริกาเฮ้ย
ด้วยระยะทางขนาดนี้แม้แต่คนตัวใหญ่อย่างพี่โยกเยกก็ยังไม่สามารถเป่าเทียนให้ดับได้ดูสิเล่นเอาหอบแฮกๆเลยครับงานนี้
น้องแพทครับ
ครับ
มันไกลขนาดนี้มันจะดับได้ไงล่ะครับ
เป่าดับได้สิครับแต่ต้องมีตัวช่วยหน่อย
ตัวช่วยอะไรครับ
พี่โยกเยกพอจะมี สายยางที่ใช้รดน้ำต้นไม้ไหมครับ
อ๋อสายยางรดน้ำต้นไม้อะครับมีครับ อยากได้ใช่ไหมครับ
ครับ
รอตรงนี้ เดี๋ยวพี่จัดให้